สุขสันต์วันคริสต์มาสย้อนหลังนะคะ เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เอาภาพบรรยากาศหิมะตกช่วงอาทิตย์ก่อนนู่นมาฝากนะคะ เด็กๆที่แถวตึกของเราก็ลงไปเล่นหิมะกันนะคะ พอดีกุ้งกับน้องเจสสิก้าป่วยก็เลยไม่ได้ลงไปเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศที่เราไปเที่ยวงานตลาดคริสต์มาสมาฝากกันนะคะ อันนี้เป็นม้าหมุนนะคะ ก็จะมีรูปลักษณะต่างๆ ให้เราได้เลือกนั่งตามอัธยาศัยเลยค่ะ อันนี้น้องเจสสิก้าอยากจะเล่นนะคะ พอน้องเจสสิก้าก็เลยพาขึ้นไปนั่งนะคะ ตอนแรกพ่อน้องเจสสิก้าจะให้กุ้งนั่งกับลูก กุ้งเคยนั่งแล้วนะ กุ้งเวียนหัวนะคะ กุ้งไม่ชอบเนาะ พ่อน้องเจสสิก้าเลยต้องพาน้องเจสสิก้าขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงานนะคะ นี่พ่อน้องเจสสิก้ากินตลอดงานเลยค่ะ เป็นสายกินนะคะ กินแทบทุกอย่างในงานอันนี้ก็จะเป็นหมูหันนะคะ หมูหันทั้งตัวเลย พอดีกุ้งไม่กล้ากินนะ ไม่กล้าชิม ที่เมืองไทยก็ดูน่าอร่อย แต่กุ้งก็ยังไม่กล้ากินอยู่ดีนะคะ เห็นทั้งตัวเรารู้สึกสงสาร ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นของที่ระลึกนะคะ ในงานตลาดคริสต์มาสจะมีขายของที่ที่ระลึกเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็เป็นม้าหมุนอีกแล้วเนาะ ปีนี้กุ้งไม่ได้นั่งเลยนะ มีแต่พ่อน้องเจสสิก้าพาน้องนั่งนะคะ บรรยากาศในงานก็คนเยอะค่ะ ไม่มีใครใส่แมสเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้มีไวรัสตัวใหม่นะคะ ที่ระบาดกุ้งก็ติดจากที่นั่นเลย ติดแบบงอมแงมเลยนะคะ สามอาทิตย์เต็มๆที่ป่วย อันนี้ก็จะเป็นรถไฟนะคะ เป็นรถไฟของเล่นนะคะ เหมือนพาขี่ชมในงานแคบๆ ในวง
Schön.
กว้างแบบแคบๆเท่านั้นนะคะ
Oh,
ไม่สามารถที่จะพาชมทั่วงานได้เนาะ
muss warten vielleicht.
เฉพาะมุมนี้เท่านั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกอีกแล้วนะ จะเป็นลูกแก้วนะคะ กุ้งก็ได้มาอันนึงเนาะ อันเล็กๆราคา แปด ยูโรนะคะ อันนี้จะเป็นถ้วยชามนะคะ กิ๊บเก๋มากๆเลย เขาออกแบบได้สวยงามมากๆนะ แล้วกุ้งก็จะบอกว่าราคาแพงมากๆเลยนะคะ เห็นราคาที่เขาติดด้านนอกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เมืองโดยรอบนะคะ หน้างาน เข้าไปในงานก็จะมีของที่ระลึกขายเยอะแยะเลยค่ะ แต่ละเมืองมีของขายที่ระลึกบางอย่างไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็การตกแต่งไฟในงาน แต่ละเมืองก็ไม่เหมือนกันเช่นกันค่ะ อาจจะมีคล้ายๆกันบ้างนะคะ อันนี้คือเมืองวิสบาเดนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการบอกเล่าประวัตินะคะ เกี่ยวกับคริสต์มาสโดยตรงเลยเนาะ ตอนนี้เราก็มาบ้านแม่ย่านะคะ ทุกปีเราจะมาฉลองวันคริสต์มาสที่บ้านแม่ย่าทุกๆปีอยู่แล้วนะคะ มานอนค้างคืนที่นี่เนาะ เพราะบ้านแม่ย่าทุกปีเขาจะจัดต้นคริสต์มาสค่ะ เราไม่ได้จัดนะคะ กลัวน้องเจสสิก้าทำลูกแก้วแตกนะคะ ลูกแก้วที่ห้อยต้นคริสต์มาสจะเป็นแก้วบางๆนะคะ ตกลงมาแตก แตกหลายอันแล้วค่ะ อันตรายมากๆเลย กลัวน้องจะเหยียบเอานะคะ เพราะว่าด้วยความที่น้องกำลังเป็นวัยที่ซนมากๆ ไม่นิ่งนะคะ อันนี้ถ่ายช่วงที่หิมะตกพอดีนะคะ ก่อนวันคริสต์มาสเลย และแล้ววันฉลองคริสต์มาสก็มาถึงนะคะ ของขวัญเยอะแยะเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นของน้องเจสสิก้านะคะ ของผู้ใหญ่นี่เป็นชิ้นเล็กๆกันทั้งนั้น ของชิ้นใหญ่ๆเป็นของน้องเจสสิก้านะคะ นี่เราก็รับประทานอาหารกันเป็นครอบครัวไม่ได้อะไรหรูหรา มากมายนะคะ ก็เหมือนทุกปีค่ะ รับประทานอาหารกันแล้วก็แลกของขวัญให้กันและกัน แค่นั้นเองนะคะ เนาะ ปีนี้น้องสาวของแฟนก็ไม่ได้มาเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่น้องเจสสิก้าคลอดเนาะ ก็มีกันแค่นี้แหละค่ะ
Jessica, guck, Nicola.
อันนี้จะเป็นน้องชายนะคะ ใส่ชุดค่ะซานตาคลอสนะคะ แล้วก็เอาของขวัญมาให้น้องเจสสิก้า
Ui.
ดูน้องเจสสิก้าจะงงๆนะคะ เหมือนไม่เคยเห็นซานตาคลอส แต่ก็น่ารักดีค่ะ อุตส่าห์ทำให้น้องเจสสิก้าแบบมีความแอบตื่นเต้นนิดนึง แต่น้องเจสสิก้าเหมือนนางจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ว่าเป็นตัวซานตาคลอสอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นของขวัญจากพ่อน้องเจสสิก้านะคะ อันนี้นางพยายามแกะเอง ส่วนคุณอานะคะ ก็พอเอาของขวัญของตัวเองมาให้น้องเจสสิก้าแล้ว ก็ถอดชุดออกนะ ชุดซานตาคลอส เพราะเขาบอกว่ามันร้อนมากๆนะคะ ก็ใส่แค่แบบเดียวมาเซอร์ไพรส์น้องเจสสิก้าเท่านั้นเนาะ นางพยายามแกะเองใหญ่เลยค่ะ นางชอบมากๆนะคะ พอแกะเสร็จนางก็เล่นทั้งวันเลยค่ะ เป็นบ้านตุ๊กตานะคะ หลังจากนั้นก็พาน้องเจสสิก้าขึ้นไปนอนนะคะ เพราะดึกแล้ว แล้วเราก็มาเล่นเกมกันนะคะ เขาเรียกเกมคานิเฟลนะคะ เป็นการเขย่าลูกเต๋า แล้วก็จดเป็นคะแนนไปเนาะ บางคนอาจจะเคยเล่นเกมนี้แล้วสำหรับคนที่อยู่เยอรมันนะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเล่นนะคะ หลังจากนั้นก็มาเล่นเกมเกมการ์ดนะคะ เอ่อ
Ja, schon.
เขาเรียกเกมสกิมโบนะคะ อันนี้เล่นกับเมย่านะ เมย่าก็ชอบเล่นมากๆเลย
Du liegst
ส่วนอันนี้จะเป็นของฝากนะคะ จากน้องสาวของแฟนเนาะ รู้สึกว่าของขวัญเขาก็ดูแพงนะคะ เพราะว่าแฟนเขาค่อนข้างมีฐานะดีนะคะ นี่กุ้งชอบกล่องมากๆ ที่ถ่ายให้ดูไม่ใช่อะไรค่ะ กล่องสวยนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นของกินทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นขนมนะคะ แต่ขนมรู้สึกว่าน่าจะแพงอยู่นะ เพราะว่ากินแล้วมันรสชาติมันอร่อยกว่าของตามท้องตลาดที่เคยซื้อแบบราคาถูกๆมากินนะ จริงๆ อร่อยจริงๆค่ะ อันนี้เป็นกล่องขนมเหมือนกันนะ เป็นกล่องรูปบ้านนะ เป็นกล่องที่กุ้งชอบมากๆเลย กุ้งเลือกที่จะเก็บกล่องไว้นะ ขนมกินหมดแต่กล่องเก็บ นอกนั้นก็เป็นกล่องแบบธรรมดานะ แต่ขนมอร่อยค่ะ ชิมดูสองสามอย่างแล้วอร่อยนะคะ อืม เป็นขนม บางอันก็สำหรับ ช่วงคริสต์มาส โดยตรงนะคะ ขนมบางอย่างนะ เขาจะทำขายแค่ช่วงคริสต์มาสค่ะ พอหลังจากคริสต์มาสแล้วก็จะไม่มีขายแล้วนะคะ ต้องรอปีถัดไปเลย ถึงจะสาถึงจะสามารถซื้อ มากินได้นะคะ นี่ค่อยๆแกะให้ดูนะ คือชอบกล่องมากๆ เก็บไว้ ใส่ ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะ เป็นรูปบ้าน เป็นกล่องที่กุ้งรู้สึกว่าไม่เคยเห็นแล้วก็ประทับใจมากๆเลย ในความคิเอต ของบริษัทนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นขนม ถ้าคนเคยกินแล้วก็อาจจะพอเดารสชาติได้นะคะ กุ้งอธิบายรสชาติไม่ถูกอะ บอกได้แต่ว่าก็อร่อยนะคะ อืม แต่ว่า กุ้งไม่ค่อยชอบขนมสำหรับคริสต์มาสนะที่นี่มันจะออกหวานมากกว่า แต่ถ้าเราทำเองนะคะ แม่ย่าแกจะชอบทำขนมทุกปี แต่ปีนี้ไม่ได้ กุ้งไม่ได้ไปช่วยเลย ไม่ได้ทำช่วยแกเลย แกทำคนเดียวแล้ว ขนมก็ไม่เยอะ แกก็เอาไว้แจก คนสนิทเพื่อนบ้านนะคะ ลูกๆแกไม่ได้ทำให้ ให้ไปกินที่บ้านเลย ปกติจะ เอามากินที่บ้านได้ทุกปี แต่ปีนี้แกไม่ได้เอามา ให้กินเลย แต่แกก็เอาใส่จานใส่ถาด ในห้องนั่งเล่น ในห้องครัว ให้ได้ชิมกันเท่านั้นเอง โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พอดีกุ้งไม่ค่อยสบายเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหน อย่างที่บอกเลยค่ะ ป่วยสามอาทิตย์เลยนะคะ พอหายปุ๊บก็วิ่งหาของขวัญ จัดแจง ห่อของขวัญ แล้วก็ไปงานคริสต์มาสนั่นแหละค่ะ ไม่มีเวลาที่จะไปไหนเลยจริงๆ